บางครั้งชีวิตเหมือนถูกปิดทางโชคลาภไว้โดยกรรมเก่า ยิ่งทำยิ่งติด ยิ่งหวังยิ่งไกล แต่ตำราโบราณได้บอกไว้ว่า หากอยากมีโชคมีลาภถูกหวย ให้เริ่มจากแก้เคล็ดถอนกรรมด้วยใจบริสุทธิ์ ข้อแรก ให้ถอนคำสาป คำสาบาน คำบนบานที่เคยลั่นไว้ เพราะคำพูดนั้นมีพลัง แม้เราลืม แต่กรรมไม่ลืม ให้จุดธูปห้าคู่ เทียนห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ และเงิน 5 เหรียญ ตั้งต่อหน้าพระประธาน แล้วกล่าวคำถอนคำอธิษฐานอย่างจริงใจ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน และแม่พระธรณีเป็นพยานในความตั้งใจครั้งนี้ จากนั้นตั้งจิตสวด นะถอน โมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน พร้อมอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมต่อกัน เมื่อจบพิธี ให้นำของทั้งหมดวางไว้ต่อหน้าพระประธาน ไม่ต้องนำกลับ เพียงเท่านี้ บุญแห่งการปลดล็อกโชคลาภจะเริ่มหมุนกลับ ชีวิตจะคล่องตัวขึ้น สิ่งดีๆ จะหลั่งไหลเข้ามาเอง จงเชื่อในพลังแห่งศรัทธาและการให้อภัย แล้วโชคลาภจะกลับมาหาเราอย่างไม่คาดฝัน ขอบุญรักษา สาธุ